อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผม อ่าสวัสดีปีใหม่ครับผม อ่ามื้อนี้ มาตามต่อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับ อ่า แนวทางเซียนฟ้าปิ้นพี่น้อง เนาะ อ่าไม่ต้องรอนานครับผม แต่ว่าก็นี่ข่าวว่า อ่าบ่ทันได้แล้วดีไปได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็จะ เอาลงมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเนาะโอ้งวดว่าหันฝันเห็นอ่าล้อเก่าพี่น้องเพิ่นว่า เนาะ ลืม เนาะ ฟันแต่ว่าเก่ามีแท้ว่าสั่นพี่น้อง เนาะ ฟันแปดเก้า ห้าเก้า เนาะพี่น้องเนาะ ลืมศูนย์เก้า เอาวันนี้อย่าพลาดครับผมเนาะ คุณพ่อเพิ่น ยินข่าวว่าอ่าจะปล่อยสองตัวซะก่อน เนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เนาะเอาคักๆก่อนแต่ว่าสองตัวนี้ ได้ยินข่าวว่าจะปล่อย สี่คู่หนึ่งนี่พี่น้อง งวดนี้ อ่าเป็นจังไดเราติดตามเราชมเราฟังพร้อมๆกันครับ
ดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับผมเอาพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับมหาเฮงเอ้ยโอ้ย
อ่า อืม
ลำซ้ำอยู่เลยลำซ้ำอยู่
ฮะ เป็นจังไดพ่อ
ลำซ้ำอยู่ ลำซ้ำน้ำหาหนึ่งอยู่ดอก
ที่
เออ
ว้ายเป็นจังได
เป็นจังสั้นเดียวเป็นน้ำจังเลขหาหนึ่งก็ บอกไปแต่ว่าบ่ได้บอกแต่ผ่าน ยูทูบ เท่านั้นเพราะว่ามันนั่น
อ่ะ
เลขตัวนี้อากไว้จะกินผู้เดียว
ว้ายว้ายที่ว่าสั่นพ่อมันเป็นจังได
มันมันบ่แต่อยากปล่อยก็เลยบ่ปล่อยหั่นนะว่างั้นนะ
โอ้
ก็เลยปล่อยเป็นหาเก่าไปแทนเก่าหาไปแทนหั่นนะ
อ่ะ อ่าอ่าอ่าเพราะว่าฝันจังซั่นที่พ่อ
ก็ เออก็เลยว่ามันจักสิว่าจั่งใดเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ให้ให้ลองให้ลองผมลองซื้อเพิ่นก็ดูว่าซั่น
อ่า
ผมก็ลองซื้อเบิ่งมันก็เข้าอยู่ตัวละ
โอ้
เศร้าแล้วล่ะเศร้าเท่านั้นล่ะลองแล้วเศร้าลองแล้วบัดนี้
อ่า
ฮู้แล้วว่ามันเป็นจังได
โอ้
ลองซื้อเบิ่งซื่อ
ครับผม
ๆลองคู่เบิ่งซื่อๆดอก
อ่าอ่า
ทดสอบเบิ่งบ่ได้ปนอยู่
โอ้พ่อได้ปนอยู่
เออปนกับปนบ่มันใสเด้ปนขนๆอยู่
อ่า โอ้ครับผมครับผมเอา
เออ
อ่า
บัดนี้บ่ได้บ่ซื้อดอกบัดนี้
อ่า
ให้ปล่อยให้ เอฟ ซี ซื้อได้บัด
ให้ เอฟซีเออ
ลองดู เออลองวัดตั้งแต่ปีใหม่ซื่อๆดอก
โอ้
ลองวัดดวงให้ปีใหม่ก่อนว่ามันสิปีต่อไปเดือนต่องวดต่อไปมันสิเป็นจังไดนั่นนะ
อ่ามันสิอ่าเดิน
มันเออมันสิเดินต่อบ่สูตรนั่น
ดีบ่ติพ่อ อ่า
ผมก็เลยลองทดสอบเบิ่งว่าให้ผมซื้อเองซะเลขตัวนี้ว่าซั่น
อ่าอ่า
ผมก็เลยบ่ปล่อยออกไปทาง YouTube
ครับผม
มันก็มีเลขอยู่สี่คู่นั่นล่ะที่บ่ได้ปล่อยไปก็มี หาหนึ่งหาสอง
โอ้
ที่ผ่านมาหันหาหนึ่งก็หาสองกับ
อ่ะ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเท่านั้นล่ะที่บ่ได้ปล่อยออกไปว่าหัน
โอ้ โอ
นั่นน่ะตัว้ผมกักซื้อ
อ่ะ
ผมผมกักซื้ออยู่ซ้ำนั่น บางตัวนี้
ครับ
ก็เลยว่าบ่กักแล้วก็เลยว่าทดสอบเบิ่งซื่อๆบอกว่าปีใหม่ดวงสิมีบ่ก็เลยเออว่าดวงเบิ่งวันมันมีอยู่
อ่า
ดวงกับผ่านอยู่ดอก
ครับผม
เออมันก็บ่มีหยังหลายดอกอ้าวกราบสวัสดีพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ปีใหม่เด้อครับเด้อปีหกแปดนี้มีโชคมีชัยเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เข้ามาปีใหม่แล้วก็โชคให้มันทุกผู้ทุกคนเด้อบัด
ครับ
ผมสิพาเริ่มหนึ่งใหม่เด้อบัดบางหันนะเป็นงวดของปีหกเจ็ดเนี่ยนะ
นับ อ่า
บัดนี้เป็นงวดของวันที่ สิบเจ็ดเดือนมกราคมปีหกแปดพี่น้อง
ครับผม
จงรับโชคปีใหม่เด้อบัดต่อไปนี้เพราะว่าผมก็สิ
อ่า
ปล่อยให้มีแต่สูตรที่เด็ดเลยเด้อบัดต่อไป
ครับผม
อนาคตตั้งหน้าไปนี่ก็สิเด็ดตลอดมันสิ เขาก็เขาบนกับเขาล่างกับบ่ล่างกับบนอยู่เพราะว่านั่นแหละเด้อพี่น้อง
อ่า
มันก็ได้คือเขานั่นละ
ก็คือปีหกแปด
แต่ผมก็
เตรียมรับทรัพย์เลยเนาะพ่อเนาะ
คัดสรรออกมาแน่นอนพุ่นละไป
อ่า
ผมสิคัดสรรให้เต็มพิกัดได้ละงวดนี้
ครับผม
เริ่มจะ บาดนี้สูตรที่ผมสิให้ต่อไปนี้มันก็เป็นสูตรที่ผม วัดดวงผมเบิ่งว่าปีหกแปดมันสิเข้าบ่มันก็เข้าอยู่แต่ ผมก็สิเริ่มให้นับหนึ่งใหม่จากเดือนมกราไปวันที่สิบเจ็ด
ครับ
มันก็ถือว่าผ่านอยู่ดอก
อืม
อ่า เอ๊ะแต่ว่าเลขข้างบนแบบนี้น่าสิออกเก้าหาแต่ก็บ่ออก
อ่า
เอ้ยนอกจากมักเก้าหาว่าจันเอาสร้างมันเถอะ ออกไปแล้วก็ ตามไป
ครับ
เอาไหมนับหนึ่งไหมพี่น้องบัด มีโชคมีหมานไปปีใหม่ปีหกแปดพี่น้องลือ
อืมครับ
อะไรก็ได้ โชคมีชัย
อืม
มีเลขสามตัวอยู่คำนวณแล้วพอดี มีเลขสามตัวอยู่สองคู่
อ่ะ โอ้
สองชุด
ครับ
แล้วละล่ะแล้วแบบด่วนๆเลยแบบฮ้อนๆเลยเนี่ย
<laughs> ยามบ่ทันกัน
โอ้ยมันคำนวณยากแน่อยู่เด้แต่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ซอยหุ่นดิ
โอ้
เอาเครื่องคอมพิวเตอร์ซอยนำดิครับเพราะมันอันนั้นเพราะว่าที่เขาสิใช้สมองด่วนๆนี่มันบ่ทันต้องเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าซอยนำ
ครับผม
มากะ สตาร์ทเลขสามตัวบนก่อน
อ่าสามตัว
อ่า หกสี่สาม
อืม
หกสี่สาม ตัวที่สองคือหกสี่แปด
อ่าซ้ำตัวเดียวกัน
สองสองตัวนี่วงกลมเลยครับ เน้นให้เลยสองตัว
อืม
อ่าเน้นเน้นเลยเน้นเลยครับเน้นเลยตัวนี้ตัวสำคัญเลยล่ะเน้นเลย
โอ้
อ่าเน้นเลยไม่ต้องไปว่าอะไรมากมายเน้นไปเลย
โอ้
บัตรตัวกันเด้อบัตรตัวกันเด้อตัวกันมันมีอยู่ เลขสามตัวนี่อีกสองคู่
ครับ
ตัวกันมัน คือหกสี่เก้า
อืม
แล้วก็ หกสี่เก้าแล้วก็เจ็ด ห้าศูนย์ ตัวกันมันมีซ้ำนี่ละเลขสามตัว ตัวกันมัน
อืม อ่า
อ่าเลขวงในผมมีแต่พี่น้องดื้อ
เอา
บอกไว้ก่อน
วง วงในไม่มี
เลขวงในบ่เอามากเออ เลขวงใน มันมันจ่อมันหลายมันยังหลายมืออยู่เพิ่นบ่ให้
อ่า
ยังหลายมืออยู่เพิ่นบ่ได้ให้มาดอกเพราะว่ามัน เพิ่นสิไปให้เพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นว่าสิไปให้วันที่ วันที่สิบสี่เห็นเพิ่นว่าโอ้ยมันสิจ่อคักแต่ว่ามันสิไปซื้อลอตเตอรี่ทัดบ่บ่ว่าเพิ่น
โอ้วงในเต
แล้วแต่จะไปซื้อดิเพิ่นว่าเอา
อ่า
บอกบอกเขาว่าเป็นพี่น้อง
<laughs> อ่า
แล้วแต่ไปซื้อแล้วแต่จะเล่นเอาอ๋อผมก็ตั้งตัวจังไรแล้วผมก็จะได้ว่างวันที่เจ็ดที่แปดนี่แหละว่า
อ่า อ่า เนาะ
มันไม่ได้ไม่ทันเพิ่น
เอาเอาบ่ไปนหยังครับผม
คุยกันกับคนมือเท่านี่ล่ะ
โอ้
นั่นล่ะมันมันบ่ได้เหมือนกัน เอาใจจ่อเลยสัตว์มาเอาใกล้ๆวันมันออกเลยมันจะถึงจะสะดวกหน่อยก็สั
ครับ อ่า
เอา เอาดวกก็ดวกก็ให้เราผมก็ว่าเอาแล้วแต่ก็นั่งกับผมนั่นตัว
อ่า
ที่จะว่ายังยากเนาะว่าก็เพิ่น
ครับ
ว่าว่าสองวงในเพิ่นก็ว่าได้ซ้ำนั่นได้
อืม
มาอันโตโตที่ผม วงกลมให้ ก็มีซ้ำนั่นแหละครับเลขสามตัวบนสามตัว แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาการซื้อเอาด้วยครับเด้อผมก็บ่ระบุให้ได้ว่าสิซื้อแบบใดให้คิดเอา
คือ
ผมก็มีแต่เป็นแนวทางให้ว่าสิพิจารณาว่าสิให้ซื้อสามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดก็แล้วแต่
อ่า อ่า ก็คือสุดเน้นสุดฟันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นชุดนี้คือผมเน้นเลยหก สามสองสี่สามหกสี่แปดผมเน้นเลยครับเพราะมัน มันเป็นส้นขวบเลขซุ่มนี้แล้วมันสิวนมาให้พ่อเท่านั้นละ
ครับ
ตัวร่องก็คือหกสี่เก้ากับ เจ็ดห้าศูนย์
อ่า
นี่แหละตัวร่องมันกับซุ่มนี่แหละครับวัดดวงกันเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่
ครับผม
อ่า อ่าวันชุดสองตัวเนี่ยวัน
อ่า
มันมีชุดสองตัวผมสิบ่ตัดออกจากกันเลยแต่เอฟซีสิบ่ตัดออกจากกลุ่มสามตัวแล้วแต่ตัวนี้กลุ่มนี้ตัดตั้งหาก
อ่าตั้ง
กลุ่มนี้สิไปบนไปล่างได้น้ำเด้อพี่น้อง
โอ้ต่างหากไม่เกี่ยวกับชุดสามตัว
เออบ่เกี่ยวกับชุดสามตัว
ครับผม
เพราะว่าสามตัวตั้งหากครับ
อ่าครับ
เออ บาทนี้ แอดมินเขียนเลยว่าเลขชุดนี้สี่ตัวนี้มันเป็นบนเป็นลางน้ำอยู่ในนี่ล่ะ
อ่า
อ่า มันติดเลขตัวเก่ามานำคู่หนึ่ง จะบอกก่อนว่ามันติดตัวเก่ามานำคู่หนึ่ง
อืม อืม
แต่ก็จะสิว่าได้มันออกไปเบิดนั่นล่ะ
ครับ
เห็นเลขเห็นเลขต่างประเทศว่ามันออกซ้อนกันอยู่สองงวดเห็นมัน
อืมครับผม
มันออกซ้ำกันอยู่สองเทื่อพุ่น
อ่า
ออก วันออกวันจันทร์เหลือมาออกวันศุกร์เห็นว่านั่น
อ่า
หรือเอากะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องกะที่อยู่แค่นี่
<laughs>
สี่คู่สองตัวสี่ชุดนี้ผมก็สิบอก คือสองสาม
โอ้
สองสาม
อืม
แล้วก็สองศูนย์
อืม
อ้าวเก้าสาม เก้าศูนย์ นี่แค่นี้ครับนี่สี่คู่ สี่คู่นี่ไปบนไปล่างได้
อืม
แบบว่า แล้วแต่สิพิจารณากลับเอาเด้อพี่น้องผมบ่อยากกลับให้ดอกคันกลับก็คือว่ามันหลายตัว
ครับผม อ่า
การละเล่นแต่ละท่านแต่ละบุคคลก็คือสิฮู้อยู่ดอกว่าสิกลับแบบใดเฮ็ดแบบใด
อ่า
กลับเอากลับเอาเลขมันบ่หลายคู่ดอกเลขสี่คู่กลับแล้วก็ไปเทิงๆไปตาราง
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อในกลุ่มนี้ล่ะ
อ่า
ไปเล่นลอตเตอรี่ก็สามตัวเล่นกลุ่มนี้แหละครับ
ครับผม
ที่ผมวางไว้นี่ล่ะ
อืม
ล่องตรงๆเลยก็คือหกสี่สามหกสี่แปด หกสี่เก้า
อ่า อ่า
มันก็ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อง่ายดอกซื้อแบบนี้แล้วก็ต้องไปขยายด้วยพี่น้องมันหลายตัว
ครับผม
มันหลายใบก็ซื้อตรงๆที่ละห้ามไปถือเลขท้ายสามตัว
อ่า
มันก็เป็นไปได้ห้ามว่าซื้อสามตัวไปถือสามตัวหน้าก็มีคือกันเด้อ
อืม อืม
มันเอาแนวนอนบ่ได้ในของมัน ตามหลักการของเขาเนี่ยมันเป็นไปไปเสมอ
ครับ
เพราะมันถือเลขท้ายสามตัวไปถือรางวัลที่หนึ่งน้ำก็มีมันกับว่าเนี่ยมันบ่ล่ะครับ
อืม ครับผม
ของโมนี่มันเป็นไปได้เบิดทุกแบบแนวนั่นนะครับพี่น้อง
อืม
ใจพิจารณาเบิ่งก่อนสิซื้อ
อืม อืม
ผมว่างเลขนี่แค่ สามตัวสี่ชุดนี่ก็พี่น้องได้บ่ได้หลายคู่ชุดดอกแล้วก็เลขสองตัวสี่ชุดไปบนไปล่างน้ำ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อจังซี่ล่ะซื้อคือผมว่างไว้นี่ล่ะ
ครับผม
บ่ต้องไปอวยขันเลขสองตัวบ่ต้องอวยเด้อพี่น้องเอาตรงๆหมด
อ่าตรงๆเลย
คันเออตรงๆเลยคันไปซื้อลอตเตอรี่แต่คันไปซื้อเพื่อนบ้านเขาจังอวยเอา
ครับ
คันซื้อเพื่อนบ้านเขาต้องกลับบ่กลับบ่ได้ที่กลับสอดนี่ที่จะบอก
<laughs> เน้นตรงๆไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออเน้นตรงๆไว้ก่อน ซื้อลอตเตอรี่ให้เน้นตรงๆไว้
อ่า
อ่าซื้อพื้นบ้านเขาจังกลับเอา
อ่า
ลอตเตอรี่มันสี่ตัวกับสี่โว้ สี่ร้อยคนเด้อครับ
อ่า
<laughs> มันบ่ซื้อในแอปเป๋าตังค์นั่น
ครับผม อ่า
เออคันซื้อในแอปเป๋าตังค์ก็สิได้ถืออยู่
สองตัวนี่มีตัวเน้นบ่พ่อ
ฟังเด้อหวานตัวสิเน้นเด้อหวานเด้อ้
โอ เอาพี่น้อง
เน้นเก้าสาม
อืม
สองศูนย์ อ่านี่แหละตัวตัวตัวเน้นมันตัวเน้นตัวเน้น
อืม ครับ
เก้าสามสองศูนย์ก็เหลืออยู่สองเก้าก็เก้าศูนย์นี่ก็ออกได้คือกันนะแต่ผมบ่เน้นให้เพราะผมมักคือแค่สองคู่นี่
อ่า สองสามไม่ได้พ่อสองสองสามกับเก้าศูนย์
ครับเหลืออยู่สองสามก็เก้าศูนย์บ่บ่ต้องวงกลมดอก
อ่า เออ
บ่ต้องวงกลมวงก็สองตัวเก้าสามกับสองศูนย์ก็พอ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเด่นสูตรเด่นเด่นเลยเด่นเลยตัวนี้
อืม
มันอาจจะมา มันบ่เขาล่างกับเขาบนแต่เลขสองตัวอยู่นี่
ครับผม
มันมีสิทธิ์ไปได้เบิดสุดทางเลยพี่น้อง
อืม
บานนี้
อ่ะ
เลขสี่คู่นี่บานนี้ผู้ใดว่ามักสี่คู่นี่ให้ไปตัดเอาหางเลขท้ายสามตัวสี่คู่นั่นเด้อพี่น้อง
อ่ะเล็ก
ตัดเอาท้ายมันสองตัวท้ายมันเด้อไปไปเล่น
โอ้
ตัดเอาสองตัวท้ายมันไปเล่นน้ำอะไรกันผู้ใดว่ามักสี่คู่ที่ผมว่างไว้นี่
อ่ะ อืม
อาจจะเป็นมักขยายกลับไปดึงเอาทุ่มทุ่มพุ่นละ
อ่ะ
ไปดึงเอาซุ่มสี่ตัวสามตัวสี่ชุดนั่นเอาสองเอาสองตัวท้ายมัน
อืมอืม อ่ะ
มันก็ มาหลายคู่ดอกก็สี่คู่ แต่สิระบุไว้ก่อนว่าบ่ต้องกลับเลยล่ะซุ่มนั้น
โอ้
คือแบบตรงๆเลยคันดึงออกมาสองตัวแล้วบ่ต้องกลับเลย
อ่ะ อ่ะ
มันก็ได้เบิดซุ่ม สู้สู้แบบว่าทางไปได้สู้ทางซื้อล่างซื้อบนเลยขึ้นล่างขึ้นบนได้
ครับผม อืม
ขึ้นบนลงล่างเลยที่กันนะกลุ่มนั้นก็ได้แต่แต่สิ่งแน่ๆคือกลุ่ม สองสามสองศูนย์เก้าสามเก้าศูนย์ที่ที่เป็นล่างหลายกว่า
อ่ะ
แต่เป็นบนก็ยี่สี่ กับบ่แน่คือกันล่ะว่า
ถ้าเป็นบนก็ต้องสามตัวคุณที่พ่อ
มันอาจจะ เออครับมันอาจจะไปเป็นสามตัวบนอาจกลุ่มนี้อาจจะเป็นสองตัวล่างก็ได้
ครับผมแคปหน้าจอ